เกียร์ของรุ่นนี้นะครับ เขาจะปรับมาเป็นเกียร์ไฟฟ้า แต่ก่อนเราจะมีตัวเกียร์ หลักตรงนี้นะครับ ก็คือ เป็นเต่า ต้องบอกว่าเป็น low เป็น medium แล้วก็ high นะครับ ตอนนี้ จะมีแค่ low กับ high เท่านั้นนะครับ แล้วก็สั่งงานเป็นระบบไฟฟ้า ถ้ามีแสงสีเขียวนะครับ ก็คือเกียร์ high ถ้าไม่มีแสงไฟก็คือเป็นเกียร์ low ก็คือตัดตัวเกียร์ medium เกียร์กลางๆ แล้วก็เกียร์ว่างตัดออกนะครับ ในส่วนของการจะเข้าใช้งานเกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวจะมีตำแหน่งอยู่ด้านหลังนะครับ ให้ใช้งาน กรณีเราจะปลดให้เป็นเกียร์ว่างนะครับ ตัวนั้นจะอยู่ใน ตัวเดินนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเป็น เหล็ก แท่งหนึ่งให้เกี่ยวนะครับ เพื่อให้ปลดเป็นเกียร์ว่าง แล้วก็สามารถทำการลากจูงได้นะครับ นี่ครับมุมมอง หน้าเกี่ยว 3 เมตร กว้างที่ 3 เมตรนะครับ ปรับตัว ราวตรงล้อโน้มนะครับราวล้อโน้มปรับใหม่ ปรับเพื่อให้เวลาเราเกี่ยวข้าวล้มนะครับ ก็จะสามารถ ตัวหนวดกุ้งเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับชุดใบมีดตัดด้านหน้านะครับ ก็จะทำให้ลดการร่วงหล่นของต้นข้าวที่กรณีเราไปเกี่ยวข้าวล้มนะครับ ได้ดีกว่าเดิม ส่วน balance นะครับ balance ของหน้าเกี่ยว ก็คือปรับ balance ใหม่นะครับ ปรับเพิ่มถึงจะปรับเพิ่มจากตัว 108 ซึ่งตัว 108 จะมีความกว้างที่2เมตร76นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3 เมตร ปรับเพิ่มขึ้น 20กว่าเซนก็เป็นการเฉลี่ยออกนะครับ ไม่ใช่ว่าปรับเพิ่มข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเฉลี่ยความกว้างที่เหมาะสมนะครับ ส่วน นะครับในแผงหน้าปัดนะครับ ในแผงหน้าปัดนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง ในแผงหน้าปัดนะครับ ก็จะมี ต้องบอกว่าเป็นจุดสังเกตเพิ่มเติมขึ้นมา จากรุ่นปกติ นะครับ ซึ่ง ที่มีมาเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปเครื่องยนต์ สัญลักษณ์รูปเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์หรือสัญลักษณ์ตกใจนะครับ ก็คือกรณีรถเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับตัวไฟ engine ของตัวเครื่องเหมือนรถยนต์นะครับ ตัวนี้ถ้า เจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนขึ้นมาที่ รูปเครื่องยนต์นี้นะครับ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถ้า จุดที่2นะครับ ถ้ากรณี นะครับ ตัวนี้พัดลมดูดอากาศ ไม่ทำงานเนี่ยพัดลมดูดนะครับ พัดลมดูดตรงคอนะครับ ไม่ทำงาน ก็นี่ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นจุดสังเกต แล้วก็จุดที่3 ตัวนี้จะเป็นจุดแจ้งเตือนสกรู2กรณีเจอปัญหาข้าวติดนะครับ สกรู2ก็จะแจ้งเตือน ส่วนตัวนี้นะครับถังอุ้ม สัญญาณแจ้งเตือนถังอุ้มกรณีข้าวเต็มนะครับข้าวเต็มถังอุ้ม 1,460 นะครับจุได้นะครับ แต่ก็จะเตือนอยู่ที่ประมาณ 80% ก็เริ่มเตือนแล้วนะครับ ส่วนนะครับจุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนกรณีเครื่องยนต์ที่อุณหภูมิไม่ได้นะครับ หมายความว่าเครื่องยนต์มีความเย็นเกินไปอย่างเงี้ยครับก็บ้านเรามีแต่ <laughs> เครื่องยนต์ร้อนนะครับ อันนี้เครื่องยนต์เย็นนะครับ เอาเป็นจุดสังเกตเพิ่มเติม ถ้าเป็นจุดนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปคล้ายๆรูปน้ำมันนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นกรณีที่ตรวจพบว่าในน้ำมันดีเซลเรามีสิ่งเจือปนนะครับ ก็จะมีสัญญาณสีส้มนี้แจ้งเตือนขึ้นมา ก็ทำให้ลูกค้าไปตรวจสอบในส่วนของอาจจะมีน้ำมาผสมนะครับ แล้วก็ทำการเดนน้ำที่กองดีเซลได้เลยทันทีก็จะให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่กำลังมองหารถเกี่ยวนวดข้าว DC 120X นะครับ วันนี้ก็มาอธิบายในส่วนของปุ่ม Engine Start นะครับ <laughs> Engine Stop แล้วก็ตัวหน้าปัดนะครับสำหรับท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเซลล์เอจัดให้ 085-302-0234 ครับคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีขอบคุณครับ